บทความเรื่องชีวิตลิขิตเอง จากหนังสือปรับจิตเปลี่ยนใจ และมีเนื้อความขยายความบางส่วนจากหนังสือเพียงหยดหนึ่งแห่งพระธรรม จริงหรือที่ว่า ประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีงามจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ดีงาม ประสบการณ์ชีวิตที่ร้ายๆจะทำให้เรากลายเป็นคนร้ายๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก และไม่ควรปล่อยให้เป็นเช่นนั้นด้วย คนที่เติบโตในครอบครัวที่อบอุ่น มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็ใช่ว่าจะประสบแต่ความราบรื่นเสมอไป ชีวิตที่เพียบพร้อม อาจทำให้กลายเป็นคนประมาท เปราะบาง หรืออ่อนแอก็เป็นได้ ไม่มีใครกำหนดได้จริง พ่อแม่ก็ไม่สามารถกำหนดตัวตนของบุตรได้จริง กล่าวได้ว่าผู้ที่จะกำหนดเส้นทางมีเพียงผู้เดียวก็คือตนเองเท่านั้น ดังนั้นหนทางสว่างหรือหนทางมืดก็เป็นของตนเอง ตนเองเป็นผู้เลือก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอย่างไรก็ตาม จะจำเป็นหรือไม่จำเป็น เส้นทางที่กำหนดไว้ก็คือตนเองเป็นผู้เลือก ในพระไตรปิฎกมีพระสูตรที่กล่าวถึงบุคคลสี่จำพวก ได้แก่ บุคคลที่มามืดไปมืด บุคคลที่มามืดไปสว่าง บุคคลที่มาสว่างไปมืด และบุคคลที่มาสว่างไปสว่าง การมาหมายถึงการเกิดหรือกำเนิด การไปหมายถึงการตายหรือการจากไป การมาอย่างมืดหมายถึงการมากำเนิดในตระกูลที่ต่ำขาดศีลธรรม ไม่มีโภคทรัพย์ อัตคัดขัดสน ลำบากลำบน ขาดการศึกษา หรืออยู่ในหมู่ทุรชน ส่วนการมาอย่างสว่างก็คือการมาเกิดในตระกูลที่พรั่งพร้อมด้วยโภคทรัพย์ มีการศึกษา มีกัลยาณมิตร อยู่ในหมู่ของคนที่มีศีลธรรม ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อกำเนิดได้พบเป็นมนุษย์ วิบากผลแห่งกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตก็ย่อมส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรืองหรือตกต่ำได้ เริ่มตั้งแต่กำเนิด แต่หนทางไปนั้นสามารถที่จะกำหนดด้วยตนเองได้ ว่าจะเลือกไปอย่างมืดหรือไปอย่างสว่าง การไปอย่างมืดหมายถึงการไม่มีความพยายามที่จะละจากภพและชาติที่เรียกว่าสังสารวัฏ ทั้งๆที่สังสารวัฏนี้ให้ผลก็คือความทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์ใจ แต่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ยังผูกพันกับความมืด อันเรียกว่าความอนาทร มีความรู้สึกรัก โลภ โกรธ หลง หลงในความเป็นตัวเราของเรา ส่วนการไปอย่างสว่างก็คือมรรคสี่ ผลสี่ และนิพพานหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นการเกิดหรือกำเนิด เราไม่สามารถเลือกได้เพราะเกิดจากผลกรรมที่ได้สร้างไว้ก่อนนั้น ไม่ว่าจะเกิดหรือเติบโตในสภาพแวดล้อมแบบไหน ประสบกับเหตุการณ์อะไร เราก็ต้องนำพาชีวิตไปในทางสว่างให้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปโกรธ ไปโทษใคร หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เรามีสิทธิ์และควรใช้สิทธิ์ในการฝึกฝน อบรม ปรับปรุงชีวิตจิตใจของตนเองให้ดี ใช้ชีวิตในทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้อื่นและตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไป เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถรังสรรค์อนาคตที่สุขสว่างงดงามได้ ด้วยการสร้างเหตุที่ดี เหตุที่ใช่ ในเวลานี้ วันนี้ และทุกๆวัน ขอบคุณบทความดีๆจากเพจ วิชาใจ